สวัสดีนะครับทุกท่านเอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ นี่มานี่เอาปากมา ที่ผมมาผ่า บล็อกนะครับจะทำการเจาะ ผ่าแล้วก็จะทำการฝังท่อแล้วก็ฝังบล็อกนะครับตอนนี้เอาบูบูมาช่วยงานเอานู่นปลั๊กเก็บปลั๊กด้วยพี่ ให้บูบูเป็นคนกระเทาะปูนออกเพราะว่าผมจะเป็นคนไล่ผ่า ให้ทั่วตามห้องเลยนะครับนี่หลายจุดเลยที่ยังไม่ได้ผ่า มาลองมา อ้าวทั้งบ้านกระแทกไหมนี่ กระแทกไหมลองดูดิ จะเจาะทะลุนี่นะ ลองกระแทกกระเทาะออกน้อยๆทีละน้อยๆ
ก็เขาออกจากไหน ต้องตามรอยนี่เหรอ
กระเทาะให้หลุดเลย ดันออกไปเหมือนเราเอาหินเจาะลองเกาะ ดันด้วย
ลึกแล้ว
เอา
ตามรอยนี่เลย
ลองแกะออกทีละน้อยทีละน้อยลองกระแทะออก
เอาให้สุดไหมเนี่ย
ไม่ต้องมันไม่ต้องเจาะรูขนาดนั้นคือทำไงก็ได้ให้อิฐนี่ออกให้มันหลุดทีละน้อยก็ได้หลุดทีละเยอะก็ได้ หลุดทีละแบบนิดเดียวก็ได้ทีละเยอะก็ได้
กดออกทีละนิดนึง
ให้มันออก กระเทาะรูจุดอื่นหน่อยสิจุดนั้นไม่ได้ใส่กลางนี่โลดเอาให้มันแตกเลยไม่ต้อง
นี่ดู
ไม่ต้องกลัวมัน
เพื่อนเลย
มันเป็นสว่านเจาะไงมันไม่ได้กระแทก สว่านกระแทกไม่ได้ สว่าน
จักเลย
ถ้ากระแทกมันจะตัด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 อันนั้นตัวนั้นมันไม่ได้เอามา เอา
จักแล้วแม่ยกมาให้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นเลย เอาจนกว่าจะหลุดเลยป่ะ
ใช่
มันก็แข็งใช่เหรอฮะ
ลองตัวนี้ดิ
ตัวนี้ มันก็แข็งใช่เหรอ
เอา นั่นแหละไล่ไปเรื่อยๆ โอเคนะ
อืม
ทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพ่อจะไปผ่าแล้วแต่งให้มันสวย
อืม
เอาวันนี้เดี๋ยวพ่อจะมาผ่านะครับ <coughs> เราก็จะมาผ่า นี่ครับ ผ่าไปแล้ว ช่วงล่าง เดี๋ยวผมจะต้องผ่าช่วงบนอันนั้นข้างบน เดี๋ยวจะขึ้นมาผ่าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับ นี่ <laughs> เปลี่ยนระบบใหม่ก่อน เคาะออกแล้วก็ค่อยกระเทาะเนาะ แบบนี้ง่ายกว่าไหม
ใช่
ง่ายกว่า
แบบเจาะมันช้าเกิน
เพราะว่าสว่านมันไม่ใช่สว่าน กระแทกนะสว่านแยกเขาเรียกตัวนี้มันเป็นตัวเกาะเอาเดี๋ยว <coughs> ไปดูก่อน นี่ครับ ที่ทำตัวอย่างไว้ มาดู ลองสวมดูดิได้ไหม
อืม นี่
นั่นแหละ
แต่มันจะไม่สุด
ใส่ให้สุดแล้วก็เทาะนี่ตรงที่มันเห็นไหม เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างด้วยว่ามันเข้าสนิทไหมนี่
อืม
กระเทาะให้มันเรียบ ยัดเข้าไป เห็นไหม
แล้วสายไฟมันโค้งมาแบบนี้ได้ไหมพ่อ
ได้ท่อเราก็ยัดเข้าไปในนี้พวกเนี้ยจุดต่อเนี่ย กระเทาะลงอีกเราก็จะเอาท่อใส่ตรงนี้ไปตามแนวเนี่ย แล้วเป็นบล็อกลอยข้างบนโน่นเดี๋ยวจะพาทำให้ดู เอามาฝึกงาน
อืม ออกก่อน
นั่นแหละเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างไป ทำแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆโอเค
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะไปผ่านะ
แกะสลักหินก่อน
โอเค นี่คือชุด ก่อนทำการ ผ่าท่อนะหรือตัดบล็อก ใส่แมสตามด้วย ของเก่า ตามด้วยไอ้โม่งนะครับ อันนี้คือ save ฝุ่น save ฝุ่น อีกอันนึง save ฝุ่นเนี่ยมันมีโฟมอยู่ save ฝุ่นอีกแล้วก็ save ตากันสะเก็ด นะแต่งตัวต้องมิดชิดนะครับนี่ มาลุยต่อไปนี่ตัด ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ ทำงานกันไปเรื่อยนะครับ ก็นี่ครับตามสเต็ปพี่บูก็ ใช้เหล็กตอกแล้วเดี๋ยวจะพาทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะได้เท่าไหร่เท่านั้น วันนี้ก็พาบูบูมาเป็น ช่างไฟ ในอนาคตหรือเปล่าเป็นช่าง ฝึกงานนะครับ ก็โอเค ได้ไหม
ได้เบิร์ด
เหนื่อยไหม โอเค <laughs> อ่ะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไปลุยลูกลุยกันต่อเลยเรา
สวัสดีครับ
โอเค